ค่ะสวัสดีเพื่อนๆ มาเจอกับ Kritsana crochet อีกแล้วนะคะ หรือวันนี้ตนเองนะคะ ค่ะหวังว่าทุกท่านและเพื่อนๆทุกคนจะสบายดีนะคะแคล้วคลาดจากโรคภัยอันตรายทั้งปวงนะคะ And also say, uh, say hi to everyone นะคะ from support uh, and watching my channel. Thank you very much uh, for your support. I'm really appreciate it. Okay. ค่ะ คลิปนี้นะคะ นี่ก็ก่อนที่นี่จะไปทำคลิปเกี่ยวกับนี่กำลังถักกระเป๋าอยู่นะคะ พอดีทำมาส่วนประกอบประดับกระเป๋านะคะ นี่ก็อยากจะมาแชร์เพื่อนๆนะคะ ตัวนี้ค่ะนะคะ ตัวนี้นะคะ คือมันจะว่าจะจะว่าเป็นเป็นเรื่องง่ายมันก็ง่ายนะคะ แต่บางท่านอาจจะเป็นเรื่องยาก ถ้าเราไม่ตั้งแต่ที่แรกใหม่ๆไม่เคยหัดนะคะคราวนี้ก็เลยทำอยากจะทำคลิปเผื่อไว้นะคะ บางครั้งท่านอาจจะต้องการจะใช้จะเข้ามาดูหรือว่าใช้มันนะคะ แล้วเราไม่รู้วิธีการทำนะคะ เหมือนนิดนะคะ นี่เคยผ่านมาแล้วนะคะ นี่ไม่รู้ว่าจะทำยังไง ก็ใช้เวลาเหมือนกันนะคะ ที่จะเข้าใจนะคะ มันดูเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แต่ก็ดูมันง่ายแต่ไม่ง่ายนะคะ ดูมันยากแต่ก็ไม่ยาก อ่ะ งงไหม <laughs> นี่ก็งง <laughs> ทีแรกก็งงนะคะเนี่ยนะคะงง มันงงตั้งแต่ทีแรกนะคะ ทีแรกพอเพื่อนๆก็เข้าใจนะมันก็ง่ายนะคะ ตัวนี้จะใช้สำหรับทำพู่กระเป๋านะคะ หรือว่าพู่ติดสายกระเป๋าตกแต่งนะคะ หรือว่านี่จะทำตรงนี้นะนี่อันนี้นี่ทำสายกระเป๋านะคะ นี่บอกว่านี่กำลังถักกระเป๋าอยู่นะคะ ตัวนี้เห็นไหมนี่จะใช้ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นี่ก็แล้วก็แต่งแต่งมันนิดนึงนะคะ ถ้าเราจะใช้ได้เส้นเดียวโดดๆอย่างเงี้ยนะคะ ห้อยเข้าไปในปอมๆตัวนี้นะคะ มันก็ดูยังไงเนาะ มันก็ดูเพลนหรือว่าไงอ่ะ มันก็เรียบง่ายเกินไปนะคะ เราก็อยากจะเล่นอะไรที่มันอยากจะทำอะไรที่มันแตกต่างบ้างนะคะ เพื่อจะติดอะไรก็ได้นะคะเนี่ยติดลูกปัดหรือว่า ก็ได้นะคะ ลูกปัดนี่มันคงจะลูกปัดรูใหญ่หน่อยนะเพราะนี่พับครึ่งนะคะ หรือว่าเพื่อนจะสอดเข้าไปเอาแล้วแต่นะคะ แล้วแต่แล้วแต่อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ แล้วแต่ความ คิดสร้างสรรค์ของแต่ละคนนะคะค่ะเราก็มาเริ่มกันเนาะ ที่จริงก็ใช้ก็ หรือหรือจะใช้ถักเป็นสายกระเป๋าก็ได้นะคะเพื่อนๆนะใช้ แล้วก็ถักให้มันยาวแล้วก็ใช้เส้นด้ายอ่าด้ายที่มันเยอะ หรือจะเราจะใช้สี่เส้นก็ได้นะคะเพื่อนๆ เราจะใช้สี่เส้นนะคะ คือเราทำสองเส้นใช่ไหม เพื่อนๆก็เพิ่มเข้าไปสี่เส้น มันก็ใหญ่ขึ้นมา ถ้ามันใหญ่ขึ้นมามันก็จะได้ขนาดนี้นะคะเพื่อนก็ทำเป็นสายกระเป๋าได้นะคะ นะ You can make a keychain not keychain สิ back chain นะคะ back <laughs> พูดภาษาอังกฤษไม่เก่งเลย ท่านจะพูดอีกเนาะเออ ค่ะทำเป็นสายกระเป๋าได้นะคะแล้วแต่ความคิดสร้างสรรค์เพื่อนๆนะคะ นะคะความรู้ไม่เคยหยุดยั้งนะคะ เอาเราก็มาเริ่มสองเส้นกันก่อนนะคะ เพื่อนๆใช้สี่เส้นก็ได้นะคะนี่ขอแนะนำนะคะนี่นี่นี่เพิ่งคิดออกมาเองนะคะ เดี๋ยวนี้จะลองทำดูให้เพื่อนๆดูนะคะ ลองทำเป็นสายกระเป๋าดูนะคะสามสี่เส้นนะคะอันนี้เราใช้สองเส้นวันนี้ใช้สองเส้นก่อน เอาแล้วก็มาเริ่มนะคะ อ่าอุปกรณ์ก็มีแค่สองอย่างนะคะคือด้ายสองสีสองนะคะ ขนาด ใหญ่หน่อยนะคะแล้วแต่นะเพื่อนๆนะคะแล้วแต่แต่ว่านี่ใช้ใหญ่หน่อยนะ เข็มนะคะใช้เบอร์สามก็ได้นะคะ สามจุดห้า สามจุดสามจุดศูนย์ศูนย์ มิลลิเมตร นะคะหรือ สามจุดห้า มิลลิเมตร หรือว่า สี่จุดศูนย์ มิลลิเมตร นะคะ ก็ได้นะคะ อ่ามาเราก็มาเริ่มกันเลยเนาะ เพื่อนๆนำด้ายสองเส้นนะคะ มาประกบกันตรงนี้นะคะ สีไหนก่อนก็ได้เนาะอ่าสีชมพูก่อนอ่ะ จะได้ไม่งงเนาะ ตรงนี้นะคะ เหลือไว้เหลือไว้ประมาณสัก สิบ สิบเส้นเนาะไม่เยอะประมาณนี้นะคะไว้ไว้มัดติดกันนะคะ ไว้มัด เหมือนนี้นะไว้เหลือไว้มัดติดกับปอมๆตัวนี้นะคะเห็นไหม นี่จะใช้เหลือไว้ติดนะคะหรือว่าติดกับกระเป๋านะคะหรือว่าติดอะไร ก็ได้นะคะตรงนี้นะคะอ่า พอได้งี้แล้วใช่ไหมคะเราก็ทำตรง เพิ่งก็ใช้นิ้วกลางกับนิ้วกลางกับนิ้วนิ้วชี้นะคะนิ้วชี้กับนิ้วกลางนะคะ เพื่อนๆก็นำเข็มนะคะ หันหัวเข็มออกนะคะ แนบไว้นะคะ แล้วก็ใช้ข้างขวานะคะนิ้วชี้นิ้วโป้งนะคะ นิ้วชี้นะคะ นิ้วโป้งกดเข็มนะคะนิ้วชี้กดด้ายกับเข็มไว้นะคะอย่างนี้นะคะ เดี๋ยว อย่างนี้นะอ๋อ นี้จะทำให้มันตรงนะ วันนี้จิบ นี่นะคะ ตรงนี้นะคะนี่จะใช้สีชมพูนะคะ เริ่มตรงนี้เพื่อนๆดูให้ดีนะกดไว้ตลอดนะคะจนกว่า กดไว้นะคะ ทีนี้ดึง นำเส้นสีชมพูนะคะลอดใต้ล่างเข็มนะคะ พอลอดใต้ล่างเข็มก็พันขึ้นข้างบนนะคะนี้นะคะ แล้วก็พันลงล่างอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็ไขว้มาตรงสองเส้นนี้ค่ะ เห็นไหมตรงนี้นะคะ นี่นะ เราก็ใช้นิ้วกลางข้างขวานะคะดึงไว้นะคะ อย่างนี้นะ เดี๋ยวนี้จะทำอย่างนี้ดีกว่าไปไหนนี่นะคะ นิ้วกลางข้างขวาดันไว้นะคะตรงนี้มันก็จะมา มันก็จะไขว้กันอย่างนี้นะคะทีนี้ สีขาวนะคะ เพื่อนๆก็ พันไว้รอเลยนะคะ พันไว้รอเลยนะคะทีนี้ อ่ามาตรงนี้ใช่ไหมเราดึง ทีนี้นะคะ เราจะปล่อยนะเพื่อนๆก็ใช้สองนิ้วนิ้วกลางกับนิ้วโป้งจับสองเส้นนี้ไว้นะคะ จับสองเส้นนี้ไว้แล้วก็ตัวนี้ก็ เราก็ยังใช้นิ้วกลางกดไว้อยู่นะคะ ตัวนี้เราก็จะจับทั้งหมดไว้เลยนะคะจับทั้งหมดสามเส้นตรงนี้ไว้เลยนะคะ แล้วเพื่อนๆก็ปล่อยหมดเลยนะคะปล่อยปล่อยนิ้ว เนี่ยนิ้วนี้นะคะปล่อย มันก็จะออกมาแบบนี้นะคะ มันก็จะออกมาแบบนี้ ทีนี้เพื่อนๆก็ใช้เข็มนะคะ พันพันเส้นสีขาวนะคะ ลอดผ่านสีชมพูนะคะอย่างนี้นะคะ ตัวนี้ก็ยังให้มันไขว้อยู่นะคะ ตรงนี้นะ ทีนี้เราก็จะดึงตรงนี้นะคะ ให้มันไขว้กันนะคะข้างล่างเนี่ยค่ะมันไขว้กันนะคะ ไขว้นะคะ ทีนี้ พอได้อย่างนี้แล้วใช่ไหม เดี๋ยวนี้เราก็จะเปลี่ยน เปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนข้างขวามาจับนะคะ แล้วก็ สีชมพูเนี่ย มันอยู่ข้างนี้ใช่ไหมที่นี่เราก็หมุนอ้อมมาเลยนะคะ อ้อมมานะคะ อ้อมมาข้างหลังนะคะ เพื่อ สีขาวอยู่ด้านหน้านะคะสีชมพูอยู่ด้านหลังนะคะคือสีที่เราใช้จะถักนะคะ นะคะเพื่อนๆก็ มัน สีขาวอยู่ด้านหน้าสีชมพูอยู่ด้านหลังนะคะทีนี้เพื่อนๆก็ใช้สีชมพูนะคะคล้องหัวเข็มนะคะ อย่างนี้นะคะ สังเกตไหมอย่างนี้นะคะ แล้วก็กดไว้นะคะ นี้ ทีนี้นะคะ มันจะมีสองเส้นนะคะอยู่ตรงนี้นะคะ เพื่อนๆก็พันหัวเข็มสีขาวนะคะลอดผ่านสองเส้นนะคะ นี่นะคะ ทีนี้ เราก็ให้มัน ไขว้ไปนะคะ ไขว้ไปข้างหลังนะคะไขว้ไปข้างหลัง ไขว้ไปข้างหลังนี้นะคะนะ ไขว้แล้วก็ เพื่อนทำเหมือนเดิมนะคะใช้สีชมพูพันสี พันแล้วก็ตรงนี้ไม่ต้องไขว้นะทีขาทีนี้ไม่ต้องไขว้นะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะตรงนี้มันจะข้างล่างนี่ตรงนี้มันจะล็อกอยู่นะคะทางนี้นะ นะคะ นี้นะคะตรงนี้ตรงลงมาเลยนะคะทีนี้ก็พันสีขาวลอดผ่านนะคะ ต้องแน่นมากนะคะ ทีนี้ก็ ง่ายมากเลยนะคะก็ เราก็ใช้สีชมพูพันนะคะ สีฟ้าสีขาวนี่อยู่ด้านหน้าตลอดนะคะสีชมพูนี่อยู่ด้านหลัง แล้วเราก็พันหัวเข็ม คล้องเอาเส้นสีขาวนะคะลอดผ่านสองเส้นในเข็มนะคะ ทีนี้เหมือนเดิมค่ะ นี่นะคะ สีชมพูพันหัวเข็มนะคะ ลอดผ่านเข็ม เนี่ยคล้องคล้องกับเข็มนั่นแหละเข็ม คล้องเข็มนะคะแล้วก็ ควักเอาเส้นสีขาวนะคะพันหัวเข็ม แล้วลอดผ่านสองเส้นอ่า นี้ก็ ใช้สีชมพู นะคะ นี้นะ เหมือนเดิมนะคะสีขาวอยู่ข้างหน้าตลอดนะคะ สีชมพูอยู่ข้างหลังนะคะ อ่า นี่ก็ เพื่อนๆก็ทำไปเรื่อยๆเลยนะคะ ทำไปเรื่อยๆจนความยาวของเพื่อนที่เพื่อนต้องเพื่อนต้องการนะคะ งงไหมคะงงไหม เห็นไหมมันก็จะออกมาแบบนี้นะคะ สีขาวนะคะ พันหัวเข็มนะตรงนี้เราก็ไม่ยากแล้วนะคะ พันหัวเข็มนะคะ อ่าลอดผ่านที่นี้ง่ายมากเลยนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆจะใช้ใช้สีเส้นนี้เพื่อนๆลองทำสองเส้นก่อนนะ ถ้าสองเส้นเพื่อนเพื่อนๆผ่าน เพื่อนๆก็ทำสีเส้นได้นะคะ มันก็คล้ายกันนั่นแหละแต่เราเราแค่จับสองเส้นแค่นั้นเอง นะคะ นี่นะคะ ทีนี้จะไปเร็วนะ พอเพื่อนๆเข้าใจมันก็ไปได้เร็วนะคะ อ่า หลายท่านอาจจะทำเป็นแล้วนะคะทำเป็นสายกระเป๋าก็ได้นะคะ สายอะไรก็ได้นะคะสายคล้อง แล้วแต่เพื่อนๆจะไปดัดแปลงนะคะแต่ว่า ถ้าเพื่อนๆไม่อยากทำสีเดียวนะคะ เห็นไหม พันนะคะสีชมพูนี่จะอยู่ข้างหลังตลอดนะคะ สีชมพูนี่จะอยู่ข้างหลังตลอด แล้วเราก็เอาสีขาวสีชมพู แล้วก็สีขาวลอดผ่านสองเส้นสีชมพูกับสีขาวนะ นี่นะคะ นี่นะคะ นี่ก็ พยายามจะ ตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะมันง่ายนะคะเพื่อนๆ เราแค่ เราไม่คล้องนะคะคล้องนี่มันจะลำบากนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆจับไว้นะคะเพื่อนจับไว้แล้วก็เพื่อนๆก็ใช้ ใช้มือเรานี่แหละจับด้ายขึ้นมาคล้องเข็มนะคะ จับด้ายขึ้นมาคล้องเข็มนี้นะคะ นะคะเพราะว่าเราจะไปง้างไป ไปคล้องมันอย่างเงี้ยมันก็ก็ได้นะคะแต่เราก็ดึง อ่าก็ได้นะ แต่จะให้ง่ายก็ เนาะนี่นะ นี่ ไม่เข้าใจตรงไหนก็ สอบถามเข้ามาได้หรือ request จะให้นิดทำให้ดูอีกครั้งก็ได้นะคะสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่ ไม่เคยทำหรือว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนถ้าเคยทำแล้วก็ ไม่เป็นไรนะคะนี่ก็ทำเผื่อไว้นะคะ วันนี้ก็ ไม่ค่อยได้เห็นใครเขาทำกันเท่าไหร่นะคะ ใช้ไว้คล้องหรือว่าทำสายประดับตกแต่งหลายหลายอย่างนะคะเพื่อน ทำเป็นโบก็ได้นะคะเพื่อนทำเป็นโบก็ได้นะ แล้วแต่นะคะ อ่าเห็นไหม ต้องแน่นมากนะคะกำลังดี ก็จะ จบจากคลิปนี้นี่ก็จะต่อติดถักกระเป๋าต่อเลยนะคะเพราะว่าได้ถักไว้แล้วนะคะ มาทำกระเป๋า สะพายข้างนะคะ สำหรับใส่ โทรศัพท์แล้วก็ใส่ของจุกจิก ขนาดกลางนะคะไม่ขยายมาก ค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ถ้าเราทำข้างล่างถูกเนี่ย มันก็ ไปได้ไม่ยากนะคะ ค่อยๆทำตรง ข้างล่างให้มันถูกต้องนะคะ แล้วก็ เห็นไหมคะ ไปได้เร็วมาก ใส่กระเป๋าก็สวยนะคะ เก๋ดีมันก็เก๋ดีนะ จะว่ายากก็ไม่ยากจะว่าง่ายก็ไม่ง่ายเพื่อนมนิดบอกนะ ค่ะเพื่อนๆหวังว่าคลิปนี้นะคะ จะมี จะ มีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะคะ ไม่มากก็น้อยนะคะ ค่ะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้นะคะ ก็ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตาม Kritsana crochet นะคะ ก็ยังมีคลิป ทำลงไป ลงคลิปอยู่เรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆกดติดตามแล้วกดกดกระดิ่งไว้นะคะ เวลานี้มีคลิปมาใหม่มาเนี่ย ก็จะมี ผมแจ้งเตือนไว้นะคะ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปนะคะ หรือว่าจะ search search ใน Google นะคะ Kritsana crochet ก็ได้นะคะ แต่นี้วันนี้ก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ก็ เป็นพระคุณอย่างสูงแล้วนะคะ ค่ะคลิปนี้ก็คง มีมาแชร์เพื่อนๆแค่นี้ก่อนนะคะ ค่ะดูแลตัวเองนะคะ ดูแลสุขภาพนะคะ ช่วงนี้ได้ข่าวไม่ค่อยดีนะคะ แต่ก็เนาะอย่าไปหวาดระหวาดระแวงมันมากก็แค่ระวังตัวนะคะ ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ